สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ครับ บ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมานครสวรรค์ครับ ตอนนี้นะครับพี่น้อง ผมอยู่ทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ เส้นทางอินบุรีนะครับ ตากฟ้านะครับ เป็นเส้นทางใหม่นะครับพี่น้อง ถนนก็โล่งสวย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่งข้างหน้านะครับ วันหยุดครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็วันหยุดตรุษจีนเนาะ ชิงเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะครับพี่น้อง รวยทรัพย์รวยเงินรวยทองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวไกลแหน่หน่อยนะครับ มากราบหลวงปู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปชมข้างหน้ากันนะครับ ผมจะไปชมข้างหน้านะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นทางหลวงนะครับ ทางหลวงหมายเลข 11 ตากฟ้าอินบุรีนะครับ เส้นที่จะไปพิษณุโลกนะครับ เส้นนี้ สองข้างทางก็ทุ่งนานะครับ เขียวขจีเลย ก็อีกโดนเติบอยู่นะครับ โดนเติบอยู่กว่าจะถึงวัดห้วยด้วนนะครับพี่น้อง ขี่เล่นนะครับ เบิ่งนะครับ เบิ่งวิวทุ่งไฮ่ทุ่งนานะครับ วิวนำถนนนี่แหละไปพี่น้อง ค่อยไปครับ นอนค้างคืนค้างแรมอยู่พี้เลยมื้อนี้นะครับ มื้ออื่นจั่งจะกลับ ถนนสวยนะครับพี่น้อง เส้นนี้ถนนสวย ปลอดภัยนะครับ รถก็บ่หลายปานใด รถก็จะมีแต่รถในเขตนี่ละ ในเขตนครสวรรค์นี่แหละครับ แล้วก็รถขนข้าวนะครับ รถ 10 ล้อ รถพ่วงนะครับ บ่หลายดอกนะครับ วันหยุดครับพี่น้องนะ วันหยุดก็ออกเดินทางนะครับ อยู่ซื่อบ่ได้ดอก <laughs> ชีพจรลงเท้านะครับ ต้องเดินทางอย่างเดียว ข้างหน้าเป็นภูเขาเลยพี่น้องครับ นะ สุดลูกหูลูกตาครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาแถวนี้ จักบ้านคนอยู่ทางใดแน่ครับ กว้างใหญ่ครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ได้พี่น้องเอ้ย เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาแล้วก็โล่งหูโล่งตาดี โล่งสมองดีนะครับ อยู่แต่ในเมืองมีแต่รถแต่ลาพี่น้อง มีแต่ตึก โดนๆ เทื่อก็ได้ออกมาเปิดหูเปิดตานะครับพี่น้องครับ พักผ่อน ถนนเส้นนี้เพิ่งสร้างเสร็จปีที่แล้วแหละครับพี่น้อง น่าจะปีที่แล้วแหละ เพราะว่าปีที่แล้วผมก็มานะครับ แต่ว่าก็ยังมีการก่อสร้างอยู่ ติดไฟติดหยังเรียบร้อยแล้ว แสงสว่างน่าจะโอเคอยู่นะครับ ตอนกลางคืน ตะกี้เขาว่ามันมืดเด้เส้นนี้ เส้นนี้เขาว่ามันมืด ถนนตัดใหม่ครับ สี่เลน ฝั่งละสองเลนนะครับ อันนั้นมันเขาเจ้าเฮ็ดสนามกอล์ฟบ่นั่นแหม ข้างๆ ทาง พิษณุโลกตากฟ้านะครับ เส้นนี้ เบิ่งถนนไปก่อนนะครับพี่น้องนะ ซาสิฮอดวัด เดี๋ยวก็จะตัดลงให้ชมเรื่อยๆ นะครับ ต่อเนื่องกันนั่นแหละครับ เมื่อคืนก็ยังอีกคลิปด้วยครับ คลิปต่อเนื่องจากเชิญมังกรนั่นแหละ
ภูเขาหลาย
นี่เป็นคลองชลประทานนะครับ เมื่อกี้นี่ ตากฟ้าท่าตะโกนะครับ หลักกิโลบอกตากฟ้าท่าตะโกนะครับ ก็คือเมื่อกี้มันเบี่ยง เบี่ยงย้อนว่าสะพานเขาบ่ทันเฮ็ดใหม่นะครับ สะพานยังใช้สะพานเส้นเดียวอยู่นะครับ แต่ว่าถนนนี่ตัดออกเป็นทางไปกลับแล้วนะครับ ฝั่งละสองเลนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาไอ้ทิวดี พิจิตร <laughs> สวยนะครับ ถนนสะอาดสะอ้านตา โอ้ วัด
วัดงามเลยติ
วัดหยังน้อเนาะ
พญานาค
มาปีที่แล้วยังบ่ทันได้แล้วนะครับ ผมยังแล่นลงข้างล่างอยู่ เส้นนี้แล่นลงไปถามพวกโฟร์แมนคุมงานอยู่ว่าวัดห้วยด้วนไปทางใด มาปีนี้ก็คือสิ 100% แล้วล่ะพี่น้องนะครับ 100% แล้วล่ะ ถนนเส้นนี้ ขี่สะดวกสบายนะครับ ของฝากก็ข้างหน้าก็มีของฝากเด้พี่น้องนะ แต่ว่ามันจะเป็นขาขึ้นมา บ่แม่นขาไปนะครับ ของฝากจะอยู่ฝั่งขาขึ้นมากรุงเทพฯ นี่นะครับ ตอนขาไปนี่บ่เห็นนะครับ บ่เห็น ถนนเส้นนี้ตรงดีนะครับพี่น้อง ตรงยาว ขับสนุกเลยนะครับ ขับรถ ผู้ใดมักขับรถแบบเร็วๆ ซิ่งๆ เนี่ย โอ้ย สนุกขับแล้วครับ แต่ผมก็ค่อยไปเด้พี่น้อง ค่อยไป 100 120 ส่ำนั้นล่ะ เพราะว่าไปเร็วก็บ่ดีครับ อันตราย อาจจะถึงพุ้นละ ถึงอำเภอหนองบัวประมาณบ่าย 3 โมงกว่าพุ้นละครับ สิพักผ่อนคราวหนึ่งก็จั่งสิออกไปวัดนะครับ ไปสวดมนต์เย็นนำเพิ่น สวดมนต์เย็นถวายเป็นกุศลให้หลวงปู่ครับพี่น้อง หลวงปู่พัด ปุญญกาโมนะครับ นี่แยกตาคลีนะครับ ตากฟ้าตาคลี ที่ช่องแค มาดูเด้ครับ แต่ว่าบ่ได้ไปทั่วเด้ ก็เลยบ่ค่อยได้รู้จักปานใดว่าทางใดอยู่ทางใด อำเภอใดอยู่ทางใด มาก็ตรงไปวัดห้วยด้วนโลด ไปหาพักอยู่ในหนองบัวโลดนะครับ ถนนก็ขี่ดีดี บ่มีหลุม ยาวอาดลาดอาดลาด นี่มันต้องจั่งซี้ครับพี่น้อง ถนนน่ะ ถนนคอนกรีต บ่มีแตก บ่มีแบะออกข้างนะครับ รถ 10 ล้อแล่นนี่สนั่นหวั่นไหวเลยล่ะ แบบนี้ มักเลยล่ะ นี่ครับ เริ่มจะมีร้านกับข้าวตามสั่ง ร้านของฝากแล้วนะครับ นี่จะเป็นเขตชุมชนนะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นเขตชุมชน ทุ่งไร่ทุ่งนากว้างใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามีชลประทานจั่งใดบุนี่ ผมก็บ่รู้คือกัน นี่ครับ เป็นร้านของฝากเลยครับ พวกแคนตาลูป พวกมันแก้ว มันเผานะครับ เดี๋ยวขากลับผมก็จะแวะอยู่ เดี๋ยวสิแวะถ่ายเบิ่งอยู่ดอก เส้นนี้ขึ้นอีสานได้นะครับพี่น้อง ไปแยกออกชัยภูมิ เพชรบูรณ์ไปพุ้นนะครับ เพชรบูรณ์ ชัยภูมิออกพุ้นละ ออกทางสารคามพุ้นละครับ หมู่เพิ่นมาแต่นครพนมเพิ่นก็มาเส้นนั้นนะครับ นี่ทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ นี่เบิ่งป้ายรถนี่นะครับ ตากฟ้า-พิษณุโลก หรือว่าตากฟ้า-อินบุรี อินบุรีอยู่ทางหลังพู้นเด้ครับ อินบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มารอบที่ 3 แล้วมั้งนี่ 3 หรือ 4 นะครับ ผมก็จำบ่ได้แล้ว มาก็ส่ำดู๋แล้วเนาะ ปานนี้เนาะ ปีละเทื่อสองเทื่อ เอ้า แล้ว <laughs> เขาเจ้าก็บ่เฮ็ดหม่องกลับรถเนาะ คนแถวนี้หาเขาเจ้ากลับรถ เขาเจ้าสิไปกลับอยู่ไสนะ ขี่ไปจนสุดทางพู้นเด้เนาะ แห้งเบิดพี่น้อง มายามแล้งนะครับ มายามฝนจั่งซี้ ยามฝน ยามหนาวบ่เหรอ เขียวเลยครับ เขียวเป็นตาเบิ่งคือหยังนี่ นำข้างทาง นำภูเขานี่ เลี้ยวไป
เสียเนาะ
เขียวขจีเลยนะครับ
หลวงพ่อเสียก็ได้มา
มากราบหลวงปู่ครับพี่น้อง ว่าสิมาแต่พู้นละ ตั้งแต่เพิ่นละสังขารพู้นละ ก็บ่ได้มีเวลา มีโอกาสมานะครับ มีโอกาสก็มานะครับ นี่วันหยุดนะ บ่สำบายก็ได้มาเด้พี่น้องครับ ย้อนคิดฮอดเพิ่น ย้อนศรัทธาเพิ่นนะครับ ฮักศรัทธาหลวงปู่คือหยังเด้อพี่น้อง ผมก็ส่ำลูกศิษย์เพิ่นผู้หนึ่งนะครับ ลูกศิษย์ผู้น้อยๆ นะพี่น้อง เคยเพิ่งพาอาศัยบารมีเพิ่นพี่น้องครับ เคยเผยแผ่บารมีเพิ่นทางเหรียญนะครับ ทางเหรียญ ทางผ้ายันต์ ทางหลายๆ อย่างแหละครับพี่น้องครับ ช่วงที่เพิ่นยังอยู่นะครับ ของที่เพิ่นปลุกเสกไว้อยู่ในห้องผมนี่เต็มตู้เลยนะครับ มีแต่ของหลวงปู่พัดอย่างเดียวเลย แห้งแล้ง อยู่ไสก็แห้งคือกันเบิดพี่น้อง อาจสิเข้าหน้าแล้ง ว่ามันเป็นแต่ทางบ้านเจ้าของ บ่แม่นตั๊วนี่ มาจังหวัดอื่น มาจังหวัดไกลกะ ภาคอื่นก็คือกันครับพี่น้องครับ เผลอๆ แฮ่งแห้งแฮ่งแล้งกว่าเฮาพู้นล่ะ คันบ่มีคลองชลประทาน นาก็เฮ็ดได้ปีละเทื่อเท่านั้นล่ะ นอกนั้นก็เฮ็ดสวน
ทางนี้เขาเจ้า
ว่าสิพามาเบิ่งป่าสักเด้เดี๋ยวนี้ ป่าสักก็แห้งเบิดเอาโลดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสุดทาง สุดถนนเส้นใหม่นี่ เดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ ใกล้ๆ ฮอดวัดผมก็จะบันทึกให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สุดถนนที่ตัดใหม่แล้วนะครับ เข้าสู่สองเลนธรรมดาแล้ว ปกติมันก็จะเป็นสองเลนจังซี่แหละครับพี่น้อง เขาเจ้าตัดใหม่ ตัดใหม่เป็นสี่เลน ฝั่งละสองเลนนะครับ คือกันกับทางกลับบ้านเฮาแหละพี่น้อง เป็นป่า เป็นต้นไม้อยู่ข้างทาง แต่ว่ามันมีภูเขาเด้ทางนี้ วัดห้วยด้วนธารทหาร มีป้ายบอกทางพร้อม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ใกล้ๆ จะฮอดวัดหรือว่าฮอดวัด ผมก็จะถ่ายบันทึกคลิปให้พี่น้อง ลงให้พี่น้องได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นนี้ก็ถนนมันแคบนะครับพี่น้อง เฮาขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ คันสิแซงอิหยังก็ได้ ไปแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ